ไปตลาดมาทุกคนนี่ เมนูวันนี้คือ ลาบหมู ทุกคนได้ขาอ่อนมาด้วย ได้ขาอ่อนอ่ากับมะ มะ มะเขือเทศ ลาบหมูลาบหมูทุกคน กินลาบหมูเด้อจ้าจะลาบหมู นี่ วันนี้เขาให้เลือดให้อะไรมาด้วย ตับ ใส่ตับด้วยทุกคน ลาบหมูกันขอเวลาไปทำก่อนนะคะทุกคนกินข้าวด้วยกันนะวันนี้จะลาบหมู จะลาบหมูค่ะทุกคนวันนี้ นึกอยากกินไม่รู้จะรสชาติเป็นยังไงนะ เดี๋ยวสับไว้เกียมไว้ให้เดี๋ยวให้ พ่อบ้านมาลาบ วันนี้ไม่มีเครื่องในอะไรนะทุกคนตั้งใจเอาแค่ตับกับเนื้อมันมาแล้วก็เลือด ไม่ถูกหวยก็กินได้ถูกหวยก็กินได้ค่ะ ลาบหมูแบบอีสานเรารอดูกันต่อไป เสร็จแล้วทุกคน ลาบหมู เฮ้ยทำไมกล้องไม่ชัดเลย กล้องไม่ชัดค่ะทุกคน ลาบหมู กินสะดึกเลยวันเนี้ย ใส่ตับเยอะ กินกับข้าวสวยค่ะทุกคน มาค่ะกินข้าว ลาบหมู มาค่ะ